ซัมเมอร์นี้ทะเลต้องเข้าแล้ว ไปกางเต็นท์ติดทะเลที่มีลานหญ้านุ่มๆ หามุมถ่ายรูปชิคๆสวยๆ มีอะไรก็ไม่เท่ามีใจ และถ้ามีใจก็ตามมา Me Camp เลยค่ะ
อย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงล่วงแม้แต่ชิ้นเดียวเราตบฟาวเลยอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วง
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีคร
วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ับ
วันนี้
ใช่
เราจะพาทุกคนนะคะไป เหมือนก็กางเต็นท์แหละ แต่ว่ามันก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะคะที่เหมือน
พิเศษกว่าเดิมหน่อย
ใช่ เป็นงาน meeting น่าจะเป็นงานแรกหรืองานที่สองที่เราเคยไปแบบงาน meeting ตั้งแต่ทำช่องมา
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่ทำช่องมาไม่เคยไปงาน meeting ที่ไหนเลย ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่แบบว่า
เคยอยู่ตอนไปนี่แคมปิ้งเอ็ก
เออใช่ของ Gambit X นะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่เราก็ไปก็เป็นครั้งแรก
อ่า แล้วก็ล่าสุดที่เอ๋ยไปนะก็ meeting นะ
เออ
ที่เอ๋ยไปดิ้นดิ้นดิ้นอ่ะ
<laughs> แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ อันนั้นก็คือแบบไปปลดปล่อยแบบเต็มที่
ใช่
ก็ครั้งนี้นะคะเราจะไปงาน meeting นะคะ เป็นงาน meeting ครั้งแรกที่เขาจัดขึ้นมานะคะ ก็เป็นของ g o d i a
คานิวัล
Carnival นั่นเองนะคะ ก็เป็น
meeting Thailand ครั้งที่หนึ่ง
ใช่ เป็นคลับของเขานะคะ ที่แบบว่ามีมานานและไอ้ Carnival ที่มันเป็นตัวที่แบบพิเศษของ
ใช
g o d i a นะคะ
่
ก็เพิ่งมี meeting นะคะ เพิ่งได้จัดมา เดี๋ยวเราจะพา
น่าจะเป็นงานใหญ่ที่สุดในประเทศ
โอ้โห
เลยแหละเขาว่านะ
ขนาดนั้น
ใช่การรวมตัวของคานิวัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยครับผม
ก็เดี๋ยว โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงแล้วแหละอีกประมาณ 10 กว่ากิโลก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในงานจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
ใช
ไปค่ะ
่
ทุกคนเราจะถึงที่สถานที่จัดงานกันแล้วนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าวันนี้นะคะ งานของเขามาจัดที่นี่ Me Camp นั่นเองทุกคน ที่นี่เราก็เคยมาแล้วนะคะ พาทุกคนมารีวิวแล้ว เป็นสถานที่ที่
เมื่อปีที่แล้ว
ใช่เขาแบบติดทะเลด้วยนะทุกคนเนี่ย
เป็นลานทะเลที่มีหญ้านะเอ๋ยนะ
ใช่ใช่ใช่โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปกันค่ะโอ้สมาชิกเยอะเลย
อืมรถเริ่มเยอะ
เราจะไปทางไหน
อุ้ยเรามีเพื่อนแล้วเอ๋ย
เพื่อนคือ
นี่ไง
อ๋อ
โกดีแอค
อันนี้เขาเป็นเต็นท์ไอ้นี่ เต็นท์เขาเรียกว่าอะไรนะ เต็นท์จุดเช็คอินอะ
อ๋อ
เออหูแต่โหดำดำเลยอะเราจะไปทางไหน
อืม
เราไปทาง
นี่เราจอดตรงนี้นี่
โอเค อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายในงานให้ดูอีกทีแล้วกัน นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว เกิดการผิดพลาดนิดนึงไม่ใช่ผิดพลาดหรอกทุกคนก็คือตอนแรกอ่ะเราตั้งใจว่าเราจะเอาเต็นท์มาลงใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราก็เอ้ยเราเอาหลังคาดีกว่า เพราะว่ามันก็มาถึงแบบว่า เย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะได้สะดวกสะดวกหน่อยเนาะอันนี้เราก็ขับมาตรงโซนเต็นท์รถหลังคานี่นะคะ เดี๋ยวจะจอดชนหน้ากับพี่เขา ก็ประมาณนี้ก็คือโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เป็นแบบสำหรับรถเต็นท์หลังคาอยู่แล้วเนาะอย่างที่เอ๋ยเคยมาตั้งแต่รอบที่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลานแบบว่ากิจกรรมนะคะ เราอยู่หน้ากิจกรรมไปเลย เราเป็นเด็กกิจกรรม เราขยันมีกิจกรรมอะไรก็เราก็ต้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละเหมาะกับเราที่สุด <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าภายในงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะสนุกสักแค่ไหนแล้วของรางวัลจะเยอะสักแค่ไหนเราไปดูกันไป
I heard that the landlord sold the building, guess we gotta move today. I think that's something I'd accept if I only had a place to stay. I said if you want us to get up and out of here, I think you're gonna have to do more than say. It's so pathetic you'd leave us this way. If you're really gonna make us leave, you know you're gonna have to pay for it. You'll have to pay us for it. You can take me from the place that I love, but you can never take my heart from it. Can't take my
ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงแล้วทุกคน เราจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเติมทีแล้วจุดเช็คอินมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนจุดเช็คอินมาอยู่ข้างนี้แล้วก็คือติดแบบหาดเลยนะคะ นี่เขาก็จะมีป้ายบอกอย่างนี้เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็เขาก็จะมี พวกเครื่องดื่มกาแฟหรือไม่ก็เป็นพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือแบบมีอะไรที่แบบอัปเดตมากขึ้นหลังจากที่เรามาหายไปปีนึงเนาะที่เราไม่ได้มานะคะ ก็กลับมาอีกครั้งนะคะ ก็ดูดีแบบนี้เลย เราก็เริ่มรวมตัวที่จะถ่ายรูปกันแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้ว
ถ่ายรูปจ๋าใช่ป่ะ
ใช้รูปหมู
อ๋อ
รูปหมู ต้องใจเย็นๆนะคือดูทุกคนเป็นสีดำหมดเลย แล้วดูเราดิ <laughs> ไม่อะไรก็ไม่เข้าพวก เราไม่เข้าพวกไป นี่อันนี้ก็คือเต็นท์นะคะ สวยอ่ะ เขาจะดำหมดเลย เมื่อกี้เราก็ถ่ายแอบถ่ายรูปไปแล้ว
ในแต่ละแคมป์เนี่ยได้อะไร
ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาจับรางวัลเป็นของรางวัลที่แบบว่า
ใครจะเป็นผู้ประเดิมจับก่อนคะ เราจะให้จับรางวัลกันเอง
ก๊อฟ
เราจะไม่ได้จับให้
เรามาล่ารางวัลวันนี้
<laughs>
<laughs> เราจะได้รางวัลปะ
พอจับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้หรอก
พอคนที่ได้รางวัลก็จะได้จับต่อไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวดูกัน ว่าเราจะได้อะไรไหม
I find myself in an empty apartment, looking at the walls around me. I find myself wondering what became of everyone that we used to see. You know that you're leaving us with nothing and you don't have much to say.
ทุกคนและเราก็ได้รางวัลมาด้วยนี่หุยหมวกสวยมากอ่ะอันนี้นะคะเป็นหมวก
โอเค
แบบสายแคมป์มาต้องมีเป็นของอะไรอะของโกลินะคะ เฮ้ยมันสวยอ่ะ
เหมือนจะเป็นชิ้นเล็ก เป็นรางวัลชิ้นเล็กค่ะ
เป็นไงเข้ากับธีมอะ
สวย
ออกแล้วค่ะ ใช้มือแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาลุ้นรางวัลใหญ่กันว่าเราจะได้รางวัลใหญ่ไหมโอ้ยังจะมีหวังอีกเนาะ
เป็น
ไป
คนสุดท้าย เพราะฉะนั้นกติกาของเราก็คือปกติเนี่ยมันจะต้องมีวิ่งเพื่อไปแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะ เราจะให้กินตรงนี้เริ่มจาก
เอาป๊อกกี้ให้น้องอ่ะสุดท้ายน้ำผลไม้
ทีละคนนะคะ กล้วยก่อน
ผลไม้
กล้วยกินจนหมด กล้วยกินจนหมดก่อน แล้วคนที่สองถึงจะสามารถ กินขนมปังต่อได้ ขนมปังต่อเรียบร้อยจนหมด แล้วเทสโต้ถึงจะต่อ ตามด้วยป๊อกกี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ทานทีละคน
เรายัดที่เดียวเลย
ถ้าสมมติว่ากล้วยยังไม่หมด คนที่สอง
เรายัดที่เดียวไปเลย
ยังไม่มีสิทธิ์แกะ โอเคนะคะ รอน้ำก่อน พี่ เทสโต้เนี่ย มัน basic มากๆ
เอาส้มก็ได้
ขอคนที่ถือเทสโต้ทานน้ำไปด้วย
เอาส้ม
ขนมปังนี่น่าจะติดคอ
เอาส้มหรือ
น้ำต้องหมด ไม่ต้องหมดเหรอ น้ำไม่ต้องหมด เขาบอกว่าใจดีน้ำไม่ต้องหมดตอนนี้อนุญาตให้แกะน้ำใส่หลอดให้ก่อน
ทุกคนไม่เคยตื่นเต้นอะไรได้ขนาดนี้เลยนะเราต้องแบบขนาดนี้เลย เราต้องทำได้แหละไม่ชนะก็แพ้มีอยู่สองอย่างให้เลือก
อันนี้ออกไหมคะไม่ออกเนาะ
เราต้องชนะ
อ่ะ ทุกคนค่ะนะ
สู้นะ
สี่คนขยับตัวออกไป สี่คนขยับตัวออกไปค่ะ ขออยู่สองฝั่งลำโพง center เป็นลำโพงเลยค่ะ center เป็นลำโพงเลย เพราะฉะนั้นกติกาก็คือ ทานกล้วยให้หมด แล้ววิ่งไป tag team กับเพื่อน ให้เพื่อนวิ่งกลับมาตรงนี้แล้วทานต่อ พร้อมไหมคะ ไม่ได้ห่วงพี่เลยจริงๆอ่ะรู้ห่วงเลย
ไม่
อ่ะ สู้ทีมพี่เอ๋ยสู้ไหมคะ
แล้วเราก็ได้ ค่ะ
สู้ พร้อมไหม
แล้วเราก็ได้ เป็นปิดท้ายนะทุกคน
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง
หนักกว่าเพื่อนเลย
สองสามใจเย็นๆค่อยๆอ้วกไปนับ ค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวให้หมดอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาเดี๋ยวฟาวอย่าวิ่งมา เคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดกล้วยหมดแล้วไป tag team กล้วยหมดแล้วไป tag team ขนมปังมาขนมปังมาแกะถุงแกะถุงใจเย็นๆใจเย็นๆขนมปังเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดก่อนให้หมดแล้วค่อยกินน้ำให้หมดแล้วค่อยกินน้ำต่อไปจะเป็นขนมยังไงยังไงยังไงติดฟันไปเร็วเร็วเร็วเคี้ยวให้หมดไปไปเร็ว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  มาเอามาค่ะแกะเลยแกะเลย แคนโก้ค่ะกรอกปากแม่กรอกยับได้ยับเคี้ยวให้หมดอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วง อย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วง ล่วงไม่นับล่วงไม่นับเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดให้หมดแล้วกินอย่าเพิ่งกินค่ะบักกี้อย่าเพิ่งกินบักกี้อย่าเพิ่งกินเอาออกเอาออกรอเพื่อนไป tag team รอเพื่อนไป tag team เคี้ยวให้หมดให้หมดให้หมดไป tag team ไป tag team มาบักกี้มามามาค่อยๆเรื่อยๆอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงล่วงปะฟาวล่วงปะฟาวนะล่วงปะฟาวนะให้หมดให้หมดเคี้ยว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 เลยเคี้ยวให้หมดน้ำด้วยน้ำน้ำให้หมดก่อนให้หมดเคี้ยวให้หมดแล้วไป tag ค่ะไป tag ค่ะ tester มาอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงล่วงแม้แต่ชิ้นเดียวเราปะฟาวเลยอย่าให้ล่วงอย่าให้ล่วงเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดไปเร็วเร็วเร็วเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดคว่ำถุงคว่ำถุงคว่ำถุงหมดแล้วคว่ำถุงเคี้ยวให้หมดปากให้หมดปากหมดปากหมดปากแล้วหมดปากแล้ว โอ้ ขอน้ำให้พิธีกรด้วย อะไรเนี่ย โอ้โห
และรางวัลที่เราได้นะทุกคน
เสื้
นี่กระเป๋า
อมูลค่า 2,200 บาทค่ะ
แต่ใครชนะเขาก็จะมีของที่แบบว่า
เอาล่ะคนที่3ค่ะ
ไปดูของรางวัลเขา
เป็นตัวเสาแขวนตะเกียงค่ะ LT01 ค่ะ เสื้อค่ะมูลค่า 1,050 บาทค่ะ และ หมวกค่ะ หมวกค่ะ กระเป๋าน่ารัก
เกมต่อไปนะคะทุกคนเป็นเก้าอี้ดนตรีนะคะ
นับก่อน ขอกลางวันคุ้มค่าเก้าอี้พังไหม
ของรางวัลเขาเยอะมากจริง
พี่นั่งเบาๆนะคะ
คือแพ้ก็ได้ชนะก็ได้
ดนต
แต่ว่ามันก็จะได้แบบแตกต่างกันออกไปนะคะทุกคน
รีหยุดเมื่อไหร่ ใครที่ได้ครองเก้าอี้คือผู้ชนะนิดนึง ออกสเต็ปเอวหน่อย เอายัง ตายแล้ว สแกนก่อน สแกนก่อน
That we'll pack up all our things and take one last look at the place that we called home every day. I find myself in an empty apartment, looking at the walls around me. I find myself wondering what became of everyone that we used to see. And I can't forget all the moments that we shared. They'll always be a part of me. I find myself wondering what became of everything that we used to be. You can take me from the place that I love, but you can never take my heart from it.
เอาละค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณจะ4 ทุ่มแล้ว เราก็จับฉลากจับของขวัญอะไรเสร็จเรียบร้อยอยากจะบอกว่างานนี้โหยเราล่ารางวัลมาได้เยอะพอสมควรเกือบทุกรอบที่เขาจับรางวัลเราก็ได้เกือบทุกรอบ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันนะคะ ของรางวัล นี่ก็อันนี้เล่นอันนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นเกมกินวิบากเนาะก็ได้กระเป๋ามานะคะ กระเป๋าก็ ใส่อะไรได้ ก็ใส่แบบ ได้เยอะอยู่นะ
สนุกกันไปยาวๆกันในช่วงนี้แล้วกันนะจ๊ะ
นี่แล้วก็ใส่พวกจานช้อนอะไรที่แบบว่าแบบพกพาอะไรเงี้ยได้เนาะกอบเนาะ แล้วก็
ใช่
ต่อไปนะคะ เราก็จะได้นี่เป็นผ้าบัฟนะคะที่ มีแจกให้ ก็ไม่ใช่แบบมีแจกให้ก็เล่นกิจกรรมก็เป็นของรางวัลแบบปลอบใจนะคะ แต่ผ้าบัฟสวยนะ เดี๋ยวเปิดดูลายให้เป็น limited ก็คือได้100คนเท่านั้นที่จะมีผ้านี้ ซึ่งเราก็ติด1 ใน 100ด้วย แล้วก็เสื้อนี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นเสื้อของทีมที่แบบว่า นี่ Zodiac Carnival นะคะ Club Thailand ก็เป็น
มีแค่100ตัวเท่านั้น
ครั้งที่ ใช่มีแค่น้อยตัวเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบครั้งที่1และเขาบอกว่า ครั้งต่อๆไปก็มีก็คือจะมีทุกปีนั่นแหละ แต่ว่า ก็ต้องติดตามดูนะคะ ติดตามชมอยู่ในกลุ่มแหละว่าจะประมาณช่วงไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวโชว์ผ้าก่อน นี่
ว้าว
ผิดไหม น่ารักไหม
สวยมาก
ก็คือเราก็สามารถ adapt ทำอะไรได้หลายอย่าง ไปพันคอ ไปแบบโพกหัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็คือแบบมันก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ ต่อไปก็นี่ อันนี้เอ่ยไป ได้มานะคะ น่ารักมากอะหมวก อันนี้น่าจะประมาณ กี่บาทอะ
700 กว่าบาท
นี่ 790มีป้ายติดอยู่ คือมันชอบอะมันโดนมาก อันนี้ก็โดนตกไปแล้ว ก็คือเป็นของรางวัลที่เราได้มาในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะ แบบเล็งๆตัวแบบว่า อันเนี้ยเหมือนพาตัวเองอะมาแบบ มาโดนอะไรสักอย่าง <laughs> แบบเอ้ยเห็นแต่แล้วแบบน่ารักอะคือแล้วแบบเขาเป็นโทนดำหมดเลยทุกคนก็อย่างที่รู้กันแหละคาร์นิวัลเขาก็จะเป็นสีดำเป็นสี limited เหมือนกันที่เป็นสีที่โกดิแอคเขาออกมานะคะ เป็นสี ดำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าแบบตัวเล็กอะน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะพาทุกคนไปเดินชมดูเต็นท์กันของแต่ละคนว่าแบบเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราก็แบบยังไม่เคยเห็นแบบไอ้นี่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็มาถึงเย็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินดูอีกที ให้ทุกคนเห็นเต็มตาเลยว่าเฮ้ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
You are the reason why. You are the fire inside. You are the truest home. You are my only hope.
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ เราก็ ตื่นสายนิดหน่อย <laughs> นี่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดู พระอาทิตย์ก็ออกแบบเต็มที่ แล้วก็ร้อนแบบเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเช้านี้เรามีข้าวต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน ไปกินข้าวต้มกันก๊อฟ
ไปดิ
เมื่อคืนเป็นไงบ้าง ไหนบอกความรู้สึกกับงาน
สนุกมาก
สนุกนอนไปกี่โมงดีกว่า
ก็ไม่ดึกหรอก
ไม่ดึกหรอกทุกคนไม่ดึกหรอกแต่มันตื่นมาคือตื่นมาดูนาฬิกาตี 3ไม่ดึกแต่เกือบเช้าก็คิดเอาละกันว่าสนุกขนาดไหนไม่หรอกเราก็เจอเพื่อนเราก็เจอแบบ
ถ้าเรา ได้เจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่ๆพี่
ใช่ ใช่เราก็เหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้คุยกันคือมันแบบเหมือนคนเรามันเจออะไรที่แบบมันชอบเหมือนกันนะเนาะมันก็จะได้แบบว่าเหมือนเราเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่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 
ประมาณนั้นมันก็เลยเขาก็เลยติดลมก็เลยยาว ก็ไม่ดึกเท่าไหร่หรอกตี 3ทุกคน ไม่ดึก อีกนิดนึงก็เช้าก็เดี๋ยวเราจะ
ไม่รู้จะอาบน้ำทำไมไม่รู้
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะก็เช้านี้ก็มีข้าวต้มบริการด้วยนะคะสำหรับ งาน meeting ครั้งนี้เดี๋ยวเราไปกินกัน ไปกินข้าวกัน โอ้โหทุกคนดีมากอ่ะดูดิ มีข้าวต้มมีไข่เดี๋ยวเราต้องตักก่อน เราจะตักข้าวไปก่อนเลย เดี๋ยวค่อยเอาข้าวเอาน้ำราด เอาเยอะเปล่ากอบอะ
อ๋อเข้าเลย
In our wild eyes, shadows burning fire, dead men coming alive. You are my forever you. You are the one I choose.
มื้อนี้จะเต็มมาก อันนี้ก็คือสภาพที่ผุพังไปแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เรากินไปแล้วนะลืมถ่าย นี่ก็คือเป็นอาหารเช้าที่แบบว่าตอนรับก็ไม่ได้กินข้าวต้มนะก็กินโจ๊ก
อืม
<laughs> นี่แล้วก็มี น้ำด้วยนะคะ ถ้าใครมากางเต็นท์ก็สามารถที่จะสั่งน้ำ
ห้ามพลาด
ได้ อันนี้ก็คือ
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะ
อร่อยก็บอกอร่อย
อร่อยมาก
พอก๊อฟแอบจิบไปแล้ว
ตรงจุดเช็คอินเลยนะครับ
แล้วอันนี้ ใช่ตรงจุดเช็คอินก็คือตอนนี้มันจะมีแบบ อย่างที่บอกจะมีทั้งข้าว มีทั้งน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถสั่งได้นะคะ
พร้อมไม่ต้องเอาไม่ต้องเตรียมกับข้าวมาก็ได้ครับ
ก็สั่งเป็น นี่ก็ทริปนี้เราก็ไม่เตรียมอะไรมาเลยนะ
เราไม่เตรียมเลย
เราแค่แวะซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่ต้มน้ำปลาข้างทางมาแล้วเราก็กิน
ใช่
แล้วคือที่นี่อัปเดตก็คือสามารถที่จะสั่งเซเว่นมาส่งได้ด้วย
อืม
ก็คือเราก็สั่งแบบมีขนมอะไรมาเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นิดนึง
อันนี้ก็ต้องเรียกว่าทางดีมีเซเว่นได้เดี๋ยวเลย
ทางดีมีเซเว่น อันนี้คือดีจริง อันนี้ดีจริงแล้วก็นี่เอ๋ยก็กาแฟค่ะตอนเช้า
ทางดีจริงดีจริง
ทุกคนดี คือแบบมาที่เดียวคือจบแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้ว happy เนาะ
อืม
เรานี่ได้ความรู้อะไรเยอะๆเยอะๆเยอะแยะ <laughs> กลับไปแบบพอสมควรแล้วก็ป้ายยาตัวเองไปด้วยหนึ่งก็คืออยากได้เต็นท์แล้ว อยากได้เต็นท์ตัวเล็ก
<laughs>
<laughs> ล่าสุด <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยว เรา กินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆแล้วกันค่ะ ว่าที่นี่มีอัปเดตอะไรยังไงบ้างเนาะ
Melody. And I am your harmony. Sunrise in our wild eyes, shadows burning fire, dead men coming alive. Sunrise in our wild eyes.
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเอ๋ยจะพาทุกคนนะคะมาสรุปกันว่าเฮ้ยที่งาน meeting ครั้งที่1ที่นี่นะคะก็คือเป็น Kodiak Carnival นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับเอ๋ยอะเอ๋ยรู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันก็คือเป็นครั้งแรกแล้วมันก็ออกมาดีนะคะ ของรางวัลก็ได้กันแบบทั่วหน้าไปเลย แล้วก็แบบเยอะมากนะคะทุกคนไม่มีใครที่แบบว่ามาในงานเราไม่ได้ของรางวัลเลย แล้วก็มีกิจกรรม ให้เราร่วมสนุกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าปีต่อไปนะคะ ก็คือมีจัดอีกนะ เราก็อยากจะมาอีก <laughs> เราก็อยากจะมาอีกนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่าปีหน้าเราจะมีเต็นท์แบบเหมือนคาร์นิวัลหรือเปล่าต้องรอดูติด็ตาม
ก ฝากงานวันที่1
1 เมษาก็ที่นี่นะคะ เขาก็จะมีพี่ตู่ภพธรมาด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากมาก็สามารถที่จะไปติดตามที่เพจ me camp ได้นะคะ ก็คือที่เพจเขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดแหละว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครอยากมาเจอพี่ตู่ก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ฟังเพลงกับพี่ตู่ที่นี่ได้นะ
ชิวๆหน้าเวทีแบบเราได้เลยครับผม
ใช่แล้วตอนนี้นะคะ ด้านหลังของเอ๋ยเนี่ยก็คือตอนแรกว่าจะพาทุกคนไปเดินดูแหละว่าเอ้ยแต่ละเต็นท์เขาแบบจัดเต็มกันยังไงแบบไหนแต่ว่า เก็บ <laughs> ทุกคนเก็บกันหมดแล้ว เราก็เลยแบบโอเคงั้นก็ถ่ายแบบเราอ่ะเราบินโดรนให้ดูให้ทุกคนดูมุมสูงอยู่นะแต่คือแบบโดยรวมคือสวยมากทุกคนเขาจัดเป็นระเบียบแบบคือแบบเขามีการแบ่งโซนแบ่งอะไรอย่างเงี้ยเต็นท์ อย่างเต็นท์ตัวเล็กก็อยู่ข้างหน้าเต็นท์10x10ก็จะอยู่แบบตรงกลางก็จะเรียงเป็นแถวสวยมากเลยทุกคนแล้วก็จะมีตัวใหญ่ก็อาจจะอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยทุกคนคือสวยมากคือถ่ายรูปออกมาแล้วมันดีมากนะคะก็ ครั้งต่อไปนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนมานะคะ ใครที่แบบใช้เป็น Kodiak Carnival นะคะ ก็สามารถที่จะไปอยู่ในกลุ่มไปติดตามหรือไปดูความเคลื่อนไหวแบบเอ้ยทุกคนที่แบบเป็นสมาชิกใช้เต็นท์เดียวกับเราอ่ะเขาแบบไปยังไงเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะไปติดตามในกลุ่มได้นะคะ ก็สำหรับที่นี่ me camp ก็เป็นครั้งที่2ที่เรามานะคะ รู้สึกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม ก็คือแบบมีมิตรภาพที่ดีหรือแบบว่าได้เจอคนที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย อยู่ด้วยเราแบบสบายใจอ็บอุ่นอะไรอย่างนี้
ก ฝากร้านของ พี่สาวพี่ชายของเราไว้ด้วย
<laughs> พี่สาวพี่ชายก็คือพี่กันแล้วก็พี่เมย์นั่นเองนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้ก็จะเจอกับพี่เขาตลอดและเสาร์อาทิตย์นะคะโอเคโดยรวมก็คือทุกอย่างปกติเหมือนเดิมเลยร้านก็เหมือนเดิม แล้วก็ ห้องน้ำก็เหมือนเดิมสะอาดเหมือนเดิมมีทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือจุดเช็คอินเขาก็จะเพิ่มมาเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้ามันเปลี่ยนมาอยู่แบบตรงติดหาดแล้วก็จะมีแบบว่าร้านอาหารแล้วก็ร้าน กาแฟอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะสั่งได้สั่งเซเว่นก็ได้ใช่
อร่อยมากขอบอกเลย
ก็เมื่อเช้าที่เราถ่ายให้ดูแหละก็คือมาจากร้านที่เขาหมดเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันค่ะคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครที่แบบเอ้ยติดตามเราอยู่แบบเฮ้ยแบบเฮ้ยทำไมช่อง Enjoy ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยคือจริงๆอะลงนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะไม่มีการแจ้งเตือนหรืออะไรเงี้ยก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยแล้วกันนะคะใช่
จริงจริงจริงๆไว้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้โดนปิดกั้นเยอะ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
Shadows burning fire, dead men coming alive. The world spins on, feeling like an endless fight, just a worn out song. The world's spinning on, even in the darkest night, still you're the dawn.